ครับ ย่างเลาะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแปลงงานครับ นี่ครับ เอาบรรยากาศ เอาวิวครับผม เดี๋ยวจะถ่ายรูปตะวันรับแสงให้เบิ่งครับ เดี๋ยวตอนนี้ครับ ถ่ายรูปซะก่อนครับผม มาผู้เดียวก็ลำบากแหน่จักหน่อยครับ ถ่ายรูปบ่เป็นคือกันนะครับผม ทุ่งดอกไม้ครับ แต่ละหม่องแต่ละแปลงครับ ก็จะมีจุดนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปครับ แต่ว่ามาคนเดียวมันก็สิลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ เข้าไปข้างในสวน บ่มีร่องให้ไปครับ หม่องใดที่มีร่องให้ไป เดี๋ยวเพิ่นจะวางจุดไว้ครับ วางเก้าอี้ไว้นะครับ นี่ก็ประมาณ 10 20 ประมาณ 20 นาทีแล้วครับผม มานี่ครับผม ตะวันแบบลับใกล้จะลงนั่นแหละครับ นี่ครับผม บรรยากาศ ตะเว็นกำลังสิบังภูแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายเอารูปครับ อากาศบริสุทธิ์ครับอยู่แถวนี้ เพราะว่ามันเป็นสวนดอกไม้นะครับ ฝั่งทางนั้นครับ อ๋อ มีป้ายครับ ให้อาหารแกะนะครับผม อาจจะมีสวนแกะอยู่ด้านในครับผม แล้วก็บ่อปลาประมาณนี้ครับ เนื้อที่กว้างขวางครับ เชิญชวนครับผม FC นะครับผม ญาติพี่น้องนะครับผมนะ พาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับผม นี่แหละครับบรรยากาศท่องเที่ยวนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ กับสวนดอกไม้นะครับ นานาชนิดนะครับ ชื่นใจครับผม โดนๆได้มาเทื่อครับผม ตอนนี้ก็แสงตะวันกำลังจะบังภูแล้วครับ นี่นะครับผม ครับ ส่วนด้านล่างครับ ก็สิไปบ่ฮอดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดอกเสี้ยนฝรั่งเหมือนกันครับผม นี่ครับ เดี๋ยวย่างไปครับ เดี๋ยวพาไปชมกัน มีสนามเด็กเล่นก็มีครับ อยู่ด้านนะครับ มีสนามเด็กเล่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีซุ้มให้นั่งพักผ่อนนะครับ เพิ่นจัดไว้ให้ครับผม นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวได้ย่างเลาะกัน แต่ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าอยากได้บรรยากาศเย็นๆ นะครับ นี่ก็มีมุมให้ถ่ายรูปนำนะครับ ให้อาหารแกะนะครับ ด้านในย่างลงไปข้างล่าง ผมก็จะมีบ่อน้ำ ก็มีสวนแกะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสวนส้มนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ เพิ่นรดน้ำแล้วเรียบร้อยครับผม เพิ่นให้น้ำแล้วครับผม นี่นะครับผม มีสวนส้มนะครับ สวนส้ม เป็นสวนส้มครับ กับสวนทานตะวันทั้งนั้นครับผม มีสวนส้มครับ แล้วก็สวนทานตะวันครับ ทานตะวันน่าจะเหี่ยวแล้วครับผม แต่ว่าส้มบ่ทันเหี่ยวนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งส้มนะครับ นี่เป็นส้มจำลองนะครับ เพิ่นจัดไว้ครับผม นะ ถือว่าสวยงามครับ เพิ่นจัดสวนไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันครับ เป็นส้มจำลองนะครับ บ่แม่นส้มอีหลีเด้ ครับ สวนทานตะวันเหี่ยวแล้วครับผม เดี๋ยวรอบหน้าสิมาเจอสวนทานตะวันฝั่งทางตะเวนออกนะครับ ตะวันออกครับผม มีนักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่ครับผม เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างมื้อนี้นะครับ อุ่นๆ นะครับ บ่เย็นบ่หนาว อุ่นๆ เลยแหละนะครับ ก็หากใครอยู่ในเมืองมุกดาหารนะครับ ก็ถ้าอยากได้บรรยากาศจิบกาแฟยามมื้อเช้านะครับ ก็แนะนำเลยนะครับผม แวะมานะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนี่ครับ มานั่งจิบกาแฟเอาบรรยากาศนะครับ ท่ามกลางสวนดอกไม้นี่ครับ ได้บรรยากาศแน่นอนเลยนะครับผม นะอีกที่หนึ่งครับผม ไผอยู่ทางจังหวัดยโสธรนะครับอำนาจเจริญอุบลนะครับแล่น เส้นนะครับมุกอำนาจนะครับผมนะบนมุกอำนาจนะครับเส้น ชยางกูล มาจากเลิงนกทานะครับ ก่อนเข้าเมืองมุกดาหารนะครับ อยู่ระหว่างบ้านดงมัน นะครับกับบ้านคำอหวนนะครับจะอยู่ซ้ายมือ นะครับผม นะ เลยนิคมขึ้นมาครับเลยบ้านเหล่าหลวงขึ้นมานะครับจะเป็นบ้านดงมันนะครับ ก่อนจะฮอดตชด234มุกดาหารนะครับ แต่เพื่อจะขึ้นป้ายให้เลยครับผมบักง่ายเลยนะครับจะมีแลนด์มาร์กนะครับตรงนั้นครับผม นะครับ นั่นนะครับแลนด์มาร์กตรงนั้นเลยนะครับ Rai Phastong นะครับผม เลี้ยวซ้ายแล้วครับผมนะหาที่จอดรถนะครับผมนะเตรียมตัวนะครับเซ็ตเสื้อผมมาพา เสื้อผ้าหน้าแพรให้เรียบร้อยนะครับปะแป้งให้แบบเนียนเลยนะครับผมพร้อมที่จะถ่ายรูปใครมักถ่ายรูปนะครับก็มาได้ นะครับ ถ้าไผมาจากทางเส้น นครพนมนะครับ ก็จะอยู่ขวามือนะครับออกจากเมืองมุกดาหารมานะครับอยู่ขวามือนะครับเลยคำมะฮวนออกมานะครับประมาณ2เกือบ3กิโลเมตรนะครับจะอยู่ขวามือเห็นเลยครับผมขึ้น เนินนะครับตชด234ขึ้นมาเห็นเลยนะครับผมนะ ใครอยากได้บรรยากาศเที่ยวนะครับผมนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ซื้อบัตรนะครับผมนะลูกค้าซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้เป็น ดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับ ป่าดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับผมจะอยู่ ทางทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นดอก ป่าดอกบูซันเวียนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกิมกอยภาษาพาเลาะนะครับก็ เป็นคลิปเที่ยวคลิปแรกนะครับของปีใหม่นะครับปี 2567 นะครับผมนะก็สวัสดี นะครับท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่นำนะครับผมหลังจากห่างหายบ่ได้เอาคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเป็นเวลา คลิปเที่ยวเป็นเวลาประมาณเดือนเศษๆเกือบ2เดือนนะครับผมแล้วก็ซึ่งปิดปีใหม่แล้วก็ กิมกอยภาษาพะเลาะนะครับก็เฮ็ดงานนำนะครับบ่ได้หยุดเลยนะครับ แบบนอนสต็อปแล้วครับยิ่งยาวนะครับ1เดือนนะครับอันนี้เพิ่งได้หยุดเป็นสัปดาห์แรกของปีใหม่นะครับผมก็เลยเอาโอกาสนี้นะครับ มาก็มาคนเดียวครับผมนะฮะแม่บ้านแม่คิมแม่น้องกิมกอยไปทำงานซ้ำนะครับผมหยุดมีพักผ่อนนะครับ ให้พลังชีวิตนะครับให้พลังกำลังใจในการ ต่อสู้แต่ละมื้อนะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ญาติพี่น้องทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับผม แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลานทุกครอบครัวนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างในสากลโลกนี้นะครับ ปกปักรักษานะครับ ให้อยู่รอดปลอดภัย อยู่สุขสบายกันทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ กิมกอยภาษาพาเลาะนะครับ จากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ให้เบิ่งแลนด์มาร์คข้างหลังนำนะครับ ไผจำบ่ได้นะครับ จำแลนด์มาร์คไว้เลยครับผมนะครับ Rai Phastong นะครับผม อำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ อยู่ เพิ่นสิขึ้นเป็นบ้านดงมันหรือเปล่านะครับ ผมบ่แน่ใจนะครับ เข้าไปเสิร์ชเบิ่งก็ได้ครับผม แต่ว่าเอกลักษณ์เด่นนะครับ อยู่ด้านหลังของกิมกอยภาษาพาเลาะครับผม อยู่เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นชื่อนะครับ ของจังหวัดมุกดาหารอีกที่หนึ่งนะครับ บ่ว่านอกจากจะเป็นแก่งกระเบานะครับ ตลาดอินโดจีนนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ภูมโนรมย์นะครับ อีกหม่องหนึ่งแบบ อันนี้คือธรรมชาตินะครับผมนะ ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้นะครับ ใผอยากจะเที่ยวนะครับ ในโซนอำเภอเมืองนะครับผมนะฮะ ก็จากลากันไปครับ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ก็เติมพลังให้ร่างกายนะครับ เพื่อที่ไปสู่งานต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม กิมกอยภาษาพาเลาะจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า จะอยู่หม่องใด อยู่โซนใดนะครับ จะเที่ยวหรือว่าจะเฮ็ดเวียก จะอยู่ในสวนผัก หรือว่ากิจกรรมอดิเรกต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากผลักดันนำนะครับผมนะฮะ กิมกอยภาษาพาเลาะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งของแม่ขิม แม่น้องกิมกอยนะครับ ของแม่บ้านนะครับ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับผม ฝากไว้นำครับผม ทั้งสองช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จากลากันไปครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม